คน ฟึบดาบคู่ ดาบคู่ฟึบ โอ้โห โดนเอ้ยเมกาวิ คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุยไปแล้ว กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับช่องบังเช่นเคยนะกับสล็อตโรม่า เหมือนเดิมนะบังบอกจะมาทุกวันทุกวันจริงๆแต่ว่า มา เริ่มกันเลย เครดิตเดิม1,012นะมา วันนี้มาเครดิต600นะ ดูเราจะได้สักเท่าไหร่นะ รัวๆเลยไป เฮ้ย เอ้ย มาอยู่เอ้ย โอเคย้ำนะเครดิต600นะครับวันนี้เครดิต600มา แต่ขอบอกอย่างหนึ่งเลยว่าบังไม่แนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะ อันนี้บัง มาเล่นให้ดูเพื่อความบันเทิงนะ บันเทิงเท่านั้นนะ น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะตามคำเตือนที่ขึ้นต้นไปเลย มา เงียบกริบ โอ้ยปังๆหน่อยวะ เซ็งว่ะ <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ย ให้ลุ้นหน่อยดี เปลี่ยนเลย15แล้วเพิ่มเลย12ไม่หมาน15แล้วกันนี่ องุ่นมา4เลย ไป ไป ปึ๊บโอ้โหโล่4ขอโบนัสได้ไหมปีสปินก็ได้มา เฮ้ย โอ้อะไรวะ เอ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ย ไม่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว โอ้โห เฮ้ย มันมานมันมานมันมาน องุ่นมาองุ่น ไปต่อไป โอ้โห ดีไหมยังได้วะ ดูกันนะว่า วันนี้บังจะจบที่เท่าไหร่นะ แล้วบังรบกวนนะฝากกด ไลค์ กดติดตาม ให้ด้วยนะ บังมาทำช่องใหม่เนี่ยบังจะลงคลิปทุกวันเลย อะไร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะมันจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะโอเคนะครับ มา โอ้โห มาเพิ่มมา30แล้วกัน เอ้ย30ก็ได้เรื่องเลยเว้ย เอาซะหน่อยเอากับเขาหน่อยเอ้ย มา นี่เหรอ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ โล่ สุดยอด แจกันครับพี่โอ้โห5ใบถ้วน ดีอยู่ มา ย้ำอีกนะว่า เครดิต600นะทุกคนเครดิต600ตอนนี้ กำลังปั้นอยู่ <laughs> กำลังปั้นอยู่ นี่เป็นสล็อตโรม่านะทุกคนสล็อตโรม่าของ G Club นี่สนใจเครดิตเพิ่มเติมนี่ add ไลน์ใต้ description ไปเลยนะโอ้ย ลิ้นพันเนี่ยไม่รู้เป็นไร <laughs> อะไรวะแค่นี้ยังลิ้นพันในบ้า โอ้โห องุ่นแถวเดียวมาเลยสิ อันนี้เหลือ3เหลือ4 406อ่ะ376แล้วเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะ เอ้ย โอ้โหสุดยอด เฮ้ย เฮ้ย องุ่นมา บิ๊กวินเฮ้ย มาซะหน่อยบิ๊กวินแล้ว free spin ด้วยเอ้ย ให้มันชื่นใจอย่างนี้หน่อยดิวะ อย่างชอบเลยโบนัสมาโบนัสมาโบนัสมา โบโบโลเฮ้ยโล แจกัน โอ้โบนัสมาหน่อยไหมเฮ้ย <laughs> ลุ้นโบนัสเนี่ย ไม่มาก็ยังดีวะ ไอ้ big spin ได้ free spin มา776แล้วเมื่อกี้โอ้โห สุดยอด เริ่มมาว่ะเอ้ยเริ่มมาว่ะ เอ้ย เฮ้ย900เร็วเฮ้ย ตุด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  ดูซิเครดิต600วันนี้เราจะไปได้เท่าไหร่นะ โบนัสมาหน่อยโบนัส ตอนนี้บังลุ้นโบนัสอย่างเดียวเนี่ย <laughs> ฟันไอสิงโตน่ะ ไอสิงโตตัวเก่งๆอ่ะ หลบเก่งใช่ไหมสิงโตตัวนั้นน่ะ ใครไม่ดูไปดูคลิปบ้างได้นะเมื่อวานมีสิงโตตัวหนึ่งโอ้ได้โบนัส ต้องฟันเก่งมากๆมันเก่งจริงไอ้สิงโตนั้นน่ะหลบได้ทุกทีเลย <laughs> ได้โบนัสมาแล้วแจ่มเลยอ่ะเมื่อวานน่ะ ไป ให้มันชื่นใจหน่อย เอ้ย มา900แล้วเมื่อกี้900แล้ว เห็นแพรมแพรม มาเข้าให้ โล่กับองุ่นกับเจกันนี่ออกบ่อยนะเนี่ยออกแล้ว นี่ไงองุ่นพูดถึงก็มาเลย ออกบ่อยเหมือนกันนะขอโบนัสเถอะบังขอโบนัสเถอะ ฝากอีกครั้งนะครับก็ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังด้วยนะ ขอร้องพ่อแม่พี่น้อง ชอบเปิดสนับสนุนบังด้วยนะ มา องุ่นว่ะ เฮ้ย นายจะออกบ่อยเกินไปแล้วนะองุ่นโล่แจกันนะฮะ เอ้ย เกลือเอ้ยโลอีกแล้วไม่มาพูดเลย พูดทีไรออกทุกทีโบนัสเนี่ยงั้นพูดต้องพูดโบนัสเอ้ยโบนัสออกบ่อยๆดีโบนัส โบนัส โบนัสต้องออกแล้ว โบนัส1โบนัส2โบนัส3เอ้ยอะไรวะ ไม่เห็นออกเลยว่าที่พูดจะกันนะงุ่นออกกันเต็มเลย เออ แปลกเว้ยเออ น่ะโลย เฮ้ยมีกำลังใจเล่นหน่อยดีโบนัสมาหน่อยช้า โบนัสมาหน่อยสิเอ้ย มาเพิ่มเครดิต60ละเดิมมันเป็น60มันไม่สะใจบางเว้ย เอ้ย ขึ้นพันแล้วทุกคนขึ้นพันแล้วเครดิต600นะเฮ้ย มา เฮ้ย เออ ดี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  หน้าสิงโตมาหน่อยหน้าสิงโตมา จะได้ไปฟันกันสิงโตสักทีเร็วๆเอ้ย20อะไรวะ เร็ว สิงโตโบนัสสิงโตโบนัส free spin เร็วๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้ เค็ม เฮ้ยเฮ้ย60เองอ่ะ ก็ได้อยู่เอามา เฮ้ยเรื่อยๆว่ะเรื่อยๆว่ะ free spin ทุกคน free spin นะ มา4 free spin เฮ้ย เฮ้ย480ทุกคน เฮ้ย โอ้โห สุดยอด free spin เอ้ย80ก็มาดีฮูฮู ก็มาดีฮูฮู เอ้ย เอ้ย เป็นไปได้นะ เอ้ย ก็มาดีฮูฮู อารมณ์ดีบังอารมณ์ดี เฮ้ยสิงโต เฮ้ยเอาเรื่อง ดูยอดอุ้ยโอ้โห 3,300ทุกคนเฮ้ย เครดิต600นะทุกคน เครดิต600เอ้ย มา ต่อกันดีกว่า ลดเหลือ15แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยปั้นไปใหม่ ได้กำไรไง ได้กำไรแล้วไง นี่เรียกว่าเป็นสูตรนะ ดูเป็นสูตรนะ ได้เยอะแล้วไง พอได้เยอะปุ๊บก็ต้องค่อยๆปั้นหน่อย ค่อยๆปั้นหน่อย ปั้นไปทีละสเต็ปเนาะ ดูเป็นสูตร จะไปทุ่มไม่ได้อะ ใจร้อน อย่างนี้ห้ามใจร้อนนะ มา ทีขยับทีละนิดดิ มา ต่อกันไปยาวๆเลยน้อนๆ โอ้โห แบบเมื่อกี้ก็ขึ้นมาเลยอะ ก็มาดิฮุกฮุกเพิ่มเลย 30 เนี่ยก็มาดิฮุกฮุกเนี่ย โอ้โห ฟรีสปินทีเดียว 1,300 ทุกคน มันได้จริงนะ เอ้ย เครดิต600นะครับทุกคน คลิปเมื่อวานน่ะ โอ้ เครดิต299ก็ยังเล่นได้อะทุกคน อันนี้เพิ่มมาเครดิตเป็น600อ่ะ จะแตกเท่าไหร่เนาะ เอามา ค่อยๆปั้นกันไปเรื่อยๆนะ เล่นไปเล่นมาอาจจะเจอของดีนะ แล้วเพิ่มเป็น60แล้วกันเนี่ย มันไส้ละ แจกัน ประตูดอกไม้แจกัน อะไรเพลงอะไรไม่รู้ฟังร้องได้แค่นี้แหละ <laughs> เฮ้ย โบนัสไม่มาเว้ย โบนัสครับ มาหน่อยครับ โบนัส โอ้ย เหมือนเรียกชื่อคนเลยเว้ย ชื่อคนก็ชื่อมา เอ้ย ขอโทษครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่โบนัสชื่อหมา ชื่อคนนะ โบนัส หยอก หยอก ตั้งหยอก มา องุ่นอีกแก เฮ้ย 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 บังว่ามันบังเริ่มไม่ใช่แล้วนะ เอ้ย เมื่อวานบ่นจะกลับไปขายโรตีแล้วนะ บังจะกลับไปขายโรตีแล้วนะ ไม้ชื่นใจหน่อยดิ บังจะขายรถโรตีทิ้งแล้วนะ ไม่รู้ จะ เฮ้ย เฮ้ย เอาอยู่ เฮ้ย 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 บิ๊กวิน น้องๆ บิ๊กวิน <laughs> บิ๊กวินอีกแล้ว เฮ้ย บิ๊กวิน บิ๊กวิน ก็มาดีหูหู480อ่ะ เออ เห็นป่ะเห็นป่ะ ยอดรวมเท่าไหร่ทุกคน2596เอ้ย ยอดรวม2596ทุกคน ไปกันต่อเลยที่60เดิมพัน มา โอ้โห เฮ้ย ทุน600นะเออ โหยาวกันไปเลยทีนี้ยาวกันไปเลยยาวยาวเลยทีนี้ เออ ไม่ใช่ละมา เท่าไหร่ดีโอ้เท่าเดิมดีกว่า โอ้ยมาหน่อยเถอะ มายาวๆเลยมายาวๆเลย มาสิงโตออกมาหน่อยมาสิงโตโบนัสเนี่ยออกมาหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็วๆเฮ้ย80มา มันไม่ออกมาเต็มๆเลยวะ ไม่ชอบเลยอ่ะ สุดยอด420ทุกคนเอ้ย ปังปังเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ย เป็นไปได้ทุกคนเอาไปกี่600อ่ะบิ๊กวินอีกแล้ว แตกกันยับยับอ่ะทุกคน เอ้ยใครจะเชื่อ 3,000 แล้วเนี่ย เอ้ย เชื่อไหมเนี่ยบางยังไม่เชื่อเลยเนี่ยไม่รู้ว่าบางจะไปเท่าไหร่เนี่ยวันเนี้ยนะ โอ้โห เชื่อกันเถอะเชื่อกันเถอะบางเชื่อแล้วเนี่ยจะไปขายรถโรตีแล้วเนี่ยเออ โอ้โห เอ้ย โล มารัวๆเนี่ยเมื่อกี้มารัวๆเลยโอ้โหบางใจเต้นตุบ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 เลยเนี่ย โอ้ยเพิ่มเป็น90แล้วนะบางเพิ่มเป็น90แล้วนะ วัยรุ่นใจร้อนนะเนี่ยโอ้โห มาดิวะ โอ้มาดิฮูฮู อะไรเข้าเอ้ย ก็มาดิฮูฮู ขอทีเด็ดมาหน่อยวะอิ่มเลยบางอิ่มเลยเนี่ย นอนหลับเลยเนี่ย ขอหน่อยขอหน่อย อึ๊บ 240นะทุกคน อุ้ยโบนัสแตกเฮ้ยมาแล้ว ไอ้สิงโตไอ้สิงโตไอ้ เก่ง สิงโตเวนบางตั้งชื่อสิงโตเวน เลือกสายได้ดาบเฮ้ย ฟึบเนี่ยเห็นไหมมันหลบได้ทุกคน ฟึบดาบคู่ ดาบคู่ฟึบ โอ้โห โดนโดนเอ้ยเมกาวิ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โลโล โอ้โหกันได้ด้วย เฮ้ย เอาดาบคู่ ปึ๊บโอ้โหมันหลบได้อีกแล้ว โลมายังไงก็ได้ชัวร์ๆสุดยอด ขอดาบฟันโดนเถอะขอดาบฟันโดนเถอะโอ้ไม่ได้แล้วหมดแล้ว2,600 2,600โอ้ยพูดผิดพูดถูกหมดเลยโอ้ย เฮ้ยโอ้ยสั่นไปหมดทั้งตัวแล้วทุกคน โอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆทุกคนเหลือจะเชื่อแบบเหลือจะเชื่อ เฮ้ยได้สิงโตมาโอ้บังเกิดใหม่เลยทุกคน โอ้โหเปลี่ยนเลย30โอ้ยเหลือจะเชื่อทุกคนเหลือจะเชื่อโอ้ย ทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้บังทำอะไรไม่ถูกแล้ว เฮ้ย สั่นหมดทั้งตัวแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้โห โอ้เปลี่ยนเลยพีคเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอด โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บังด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ โอเคนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ